สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ thetabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะ จะมาสอนวิธีการติดตั้ง Chat Box ไว้บนหน้าเว็บไซต์ของเราแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นแอปพลิเคชันของ Shopify ที่สามารถใช้งานได้ฟรีเลยเนาะตัว Chat Box เนี่ยจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถติดต่อกับเราได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เวลาที่ลูกค้าเข้ามาในเว็บไซต์ของเราแล้วมันมีตัว chat box อยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะเผื่อลูกค้ามีคำถามเขาอาจจะส่งข้อความมาหาเราเนาะแล้วถ้าสมมติว่าเราตอบเนี่ยมันก็จะช่วยให้ลูกค้ารู้สึกว่าเอ้ยร้านเราอ่ะมีคนตอบนะมีตัวตนนะมันก็จะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับร้านเราได้มากขึ้นนะคะและนอกจากนี้เรายังสามารถใส่ instant message ได้ค่ะก็คือข้อความตอบกลับอัตโนมัตินั่นเองซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะใส่เป็นพวกคำถามที่พบบ่อยลงไปค่ะอย่างเช่นว่าสินค้าฉันอยู่ที่ไหนแล้วอ่ะจะ track สินค้าฉันได้ยังไงหรือไม่ก็คุณใช้เวลาในการจัดส่งกี่วันอ่า return policy เป็นยังไงอะไรเงี้ยจริงๆหลายๆคนหลายๆเว็บไซต์อาจจะใส่ เอฟ เอ คิว page เอาไว้แล้วด้วยซ้ำแต่บางทีลูกค้าไม่อ่านนึกออกไหมเราสามารถ copy คำถามเหล่านั้นอะมาใส่เป็น instant message ได้นะคะเวลาลูกค้าเปิดดูปุ๊บเขาเห็นคำถามที่เขาแบบอยากรู้อยู่แล้วเขาก็อาจจะกดดูโดยที่ไม่ส่งข้อความมาหาเราเลยก็ได้ค่ะซึ่งทับทิมก็มองว่าฟีเจอร์นี้มันก็ดูมีประโยชน์สำหรับหลายๆร้านเนาะถ้าใครสนใจที่อยากจะติดตั้งนะคะก็ไปดูกันเลยค่ะ
ให้ทุกคนล็อกอินเข้าสู่ Shopify Admin ร้านของตัวเองนะคะ แล้วเราจะมาเพิ่มแอปพลิเคชันกันค่ะ เนื่องจากตัว Shopify Inbox ตรงนี้ค่ะ เป็นฟีเจอร์ที่แยกออกจากตัว Basic Shopify ที่เรามีเนาะเขาสร้างเป็นแอปพลิเคชันเอาไว้ ให้เป็นตัวเลือกว่าใครอยากใช้งานก็ติดตั้งแอปนะคะ ใครไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องติดตั้งอะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะมาติดตั้งแอปนะคะ คลิกที่ Add App ค่ะ หลังจากนั้นคลิกที่ Shopify App Store ค่ะ แล้วก็ค้นหาคำว่า Shopify Inbox นะคะ ซึ่งหน้าตาแอปจะเป็นสีแดงๆแบบนี้เนาะ หรือใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างเข้าสู่หน้านี้เลยก็ได้นะคะ ทับทิมแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ ซึ่งแอปอันนี้นะคะเป็นแอปฟรีของ Shopify นะคะ สามารถใช้งานได้ฟรีเลยอ่ะ คลิก Install ค่ะ หลังจากนั้นก็คลิก Install อีกหนึ่งรอบค่ะ ตอนนี้แอปพลิเคชัน Shopify Inbox ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือของเราตรงนี้นะคะ ซึ่งมันจะมีอยู่ สาม แถบ สาม เมนูอยู่ตรงนี้นะคะ ในหน้า Overview ตรงนี้นะคะ จะมีอยู่ สอง อันให้เราเลือกเอ่อก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันก่อน เพราะว่าตอนนี้มันยังเป็น off อยู่เห็นไหม หน้า Online Store หน้าร้านเราจะยังไม่มีนะคะ เราคลิกที่ Set up Chat กันก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราจะเข้าสู่หน้า Customize Theme นะคะ ซึ่งมันจะอยู่แถบที่ สาม ตรงนี้เห็นไหมจะเป็นแถบของแอปพลิเคชันนะคะ ปกติเรา Customize Theme เราจะอยู่ตรงตรงนี้ใช่ปะ ถ้าเราอยากจะจัดการกับแอปนะคะ เราคลิกที่แถบที่ สาม ตรงนี้จะเป็นส่วนของ Shopify Inbox นะคะ ตรงนี้ให้เราเปิดใช้งานก่อนนะคะ มันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ เราเปิดใช้งานแล้วมันจะอยู่มุมขวามือล่างตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนสี ตัวตัวกรอบ background ตรงนี้ได้นะ แล้วก็เปลี่ยนสีตัวหนังสือได้นะคะอายกตัวอย่างเช่น background ตรงนี้ อาจจะอยากเปลี่ยนเป็นสีอื่น อ่าแบบนี้นะคะเผื่อใครอยากเปลี่ยนสี background เนาะหรืออยากจะเปลี่ยนสีตัวหนังสือก็ได้นะคะ อ่าทีนี้ตรงไอคอนตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ไอคอนก็คือตัวตัวนี้นะคะข้างหน้า แล้วก็ label ตัวหนังสือตรงนี้เป็นคำว่าแชทตรงนี้ค่ะ เปลี่ยนเป็นคำอื่นได้ด้วยนะนี่เผื่อใครอยากจะเปลี่ยนเป็นคำอื่น contact แล้วก็เปลี่ยนเป็นรูปอื่นก็ได้ เปลี่ยนไอคอนเป็นรูปอีเมลแบบนี้ก็ได้ แบบนี้นะคะ หรือว่าจะไม่เอาตัวหนังสือเลยอย่างนี้ก็ได้อ่ะ no text ก็ได้ ทีนี้ตำแหน่งนะคะ ตอนนี้มันอยู่ที่ทางขวาเนาะใครอยากจะให้มันอยู่ทางซ้ายก็ย้ายมาอยู่ทางซ้ายได้นะคะ นี่ย้ายมาอยู่ทางซ้าย อ่ะแล้วก็ตำแหน่งของความสูงเนี่ยอ่ะตรงนี้อยู่ lowest นะคะ อยู่เอ่อต่ำสุดเลย เราอยากจะให้มันอยู่สูงขึ้นอีกนิดนึงอะไรอย่างงี้ก็ได้ ขยับขึ้นมา สูงสุดมันก็จะอยู่ประมาณแค่นี้นะคะ อ่ะทับทิมเอา lowest ไป แบบนี้ ทีนี้เราลองมาดูตรง mobile นิดนึงนะคะ มุมมองของมือถือมันก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ greeting message ค่ะ สมมุติว่าถ้าเราเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย greeting message คือตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมตรงนี้ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนะคะ ก็คือมาเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้มันจะมี instant answer อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเเพิ่ม instant answer กัน ตอนนี้เขามีใส่มาให้เราอันนึงเนาะ track my order นะคะ สมมุติถ้าพิมพ์คลิก track my order อย่างเงี้ย มันก็จะมีข้อความอัตโนมัติขึ้นให้เราบอกว่า uh, to see your order status please provide your order detail นะคะ ก็คือสมมติถ้าเราเป็นลูกค้าแล้วก็อยากจะแชทกับร้านว่าแบบออเดอร์เราอยู่ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออเขาก็จะมีบอกว่าให้ใส่ order information อ่ะ พอคลิกปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นให้ใส่ order number แล้วก็อีเมลนะคะ อ่ะอย่าลืมเซฟก่อนนะทุกคน จากนั้นกลับมาที่หน้าแอป shopify inbox ตรงนี้นะคะ หน้า overview เนาะ ตรงนี้จะกลายเป็น on แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือว่าหน้าเว็บไซต์เราจะมีตัวแชทเรียบร้อย ต่อไปเราจะมาตั้งค่ากันนะคะ เรามาที่ Chat Setting ตรงนี้ค่ะ ในส่วนของการตั้งค่า Chat Setting ตรงนี้เราจะสามารถตั้งค่าได้ตรง Instant Answer ค่ะ ก็คือว่า เออถ้าเราอยากจะใส่ข้อมูลแบบคำถามที่พบบ่อยคำถามที่ลูกค้าถามบ่อย อย่างเช่นว่า สินค้าถึงไหนแล้ว หรือจะส่งของใช้เวลาส่งของกี่วันอ่าเราก็สามารถใส่เป็น shipping details ลงไปได้เนาะคือจริงๆ หน้าเว็บไซต์เราอ่ะจะมีเพจที่สร้างขึ้นมาอยู่แล้วว่า shipping details return policy อะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมแต่บางทีลูกค้าไม่อ่านค่ะ ลูกค้าก็คืออยากจะแชทกับเรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ย เธอถ้าเรามีปุ่มแชทขึ้นมาปุ๊บ เขาสามารถคลิกๆดูได้เลย เขาจะได้ไม่ต้องส่งข้อความมาหาเรานะคะ ตอนนี้เขามี track my order ขึ้นมาเป็นอัตโนมัติให้เราอันนึง ถ้าจะไม่เอาคลิก turn off ได้เลยนะคะ มันก็ไม่หายไปไหนนะ มันแค่ turn off เฉยๆ เห็นไหม ไม่มีละ คือถ้าใครจะไม่เอาตัว instant answer เลยก็ไม่เป็นไรนะคะ ปิดไว้ก่อน หรือเปิดไว้แบบนี้ก็ได้มันจะขึ้นมาแบบนี้ ถ้าอยากจะสร้างคำถามอื่นๆนะคะ สามารถคลิกตรงนี้ได้เลย create instant answer นะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะให้เราเขียนคำถามเนาะ แล้วก็เขียนคำตอบตรงนี้ เผื่อใครที่อยากจะตั้งคำถามเองนะคะ ก็สามารถเขียนคำถามแล้วก็คำตอบไว้ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็จะมี suggestion ให้ก็คือคำแนะนำว่าเขียนอะไรดีนอกจาก track my order แล้ว จะเขียนว่า what is your return policy หรือว่า what are your shipping details แบบนี้ก็ได้นะอ่ะสมมติว่าพิมพ์เลือกอันนี้ อันนี้เขาก็จะดึงข้อความมาจากหน้า shipping policy ของเรานะคะ ตรงนี้จะเปลี่ยนคำถามก็ได้นะคะ เผื่อใครอยากจะเขียนคำถามให้มันดูแบบ เผื่อใครอยากจะเขียนคำถามที่มันแบบดูไม่เป็นทางการมากเกินไปแบบเป็นภาษาพูดอะค่ะ อันนี้มันจะดูเป็นทางการไปหน่อยคือ what are your shipping details คือรายละเอียดการส่งสินค้าของคุณคืออะไรแบบนี้ใช่ไหม เราอาจจะตั้งคำถามว่าแบบร้านใช้ระยะเวลาในการจัดส่งกี่วันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เปลี่ยนคำถามใหม่ได้เนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทัพทีมทำให้ดูเป็นตัวอย่างจะไม่เปลี่ยนนะคะ ทีนี้ก็ turn on ไปค่ะ on แบบนี้ก็มันก็จะขึ้นมา สอง อันแล้วเห็นไหม จากนั้นก็ save นะคะ ต่อไปก็จะเป็น return policy อ่ะ แบบนี้เขาก็จะดึงข้อมูลมาจากใน return policy page ของเรานะคะ หรือใครอยากจะแก้ไขก็ได้ หรือใครอยากจะไปก๊อปอะไรมาเองก็ได้นะคะคำถามนี้ก็เหมือนกัน what is your return policy มันก็จะดูเป็นทางการไปเนาะ return policy นโยบายการคืนสินค้าของคุณคืออะไรอะไรเงี้ย เราอาจจะเขียนคำถามภาษาพูดนะคะว่าแบบฉันอยากจะคืนสินค้าทำยังไงได้บ้างอะไรอย่างนี้ก็ได้นะอ่ะอย่าลืม turn on แล้วก็ save ไปนะคะ อย่างที่บอกนะ ถ้าอยากจะเพิ่มนะคะ สามารถคลิกเอ่อ create ตรงนี้เพิ่มได้เลยนะคะอ่ะตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้นะ เห็นไหมเลื่อนให้มันอยู่บนอยู่ล่างอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยแบบนี้ ตอนนี้เรามีอยู่สามอันแล้วนะคะ จากนั้นก็อ่ะเดี๋ยวเซฟไว้หน่อย ในส่วนของข้างล่างตรงนี้จะเป็นเอ่อ marketing เนาะ เวลาที่ลูกค้าจะแชทกับเราค่ะ เขาจะต้องใส่ข้อมูลของเขานะคะ อย่างน้อยเป็นอีเมลให้เรา เพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้ออนไลน์ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้วเวลาลูกค้าส่งข้อความหาเราแล้วลูกค้าออกจากเว็บไปอะไรเงี้ย เราสามารถมาตอบข้อความทีหลังได้ พอเราตอบข้อความของลูกค้าปุ๊บเนี่ย ระบบก็จะอีเมลไปหาลูกค้านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าจะติดต่อกับเราเขาจะต้องใส่อีเมลก่อน ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นตัว Marketing เนาะให้ยอมรับนะคะ แต่ตรงนี้ก็แล้วแต่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นมาดูตรง availability ค่ะ ในส่วนของ availability นะคะ ก็คือช่วงเวลาที่สามารถแชทกับร้านเราได้ค่ะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาจะตั้งค่ามาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถใส่ไว้แบบนี้ได้เลยเนาะ มันจะไอตัวปุ่มแชทอะค่ะ มันก็จะโผล่ที่หน้าเว็บไซต์ของเราตลอดนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะให้ตัวปุ่มแชทเนี่ยหายไปบางช่วงอะไรเงี้ย เราสามารถมาปรับช่วงเวลาตรงนี้ได้เนาะ อ่ะทีนี้นะคะมาที่ Quick Replies ค่ะ ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่า Quick Replies ตรงที่ว่าถ้าเราอยากจะตอบลูกค้าเอ่อประโยคยาวๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบประโยคที่ตอบบ่อยๆอ่ะ เราสามารถมาตั้งค่าตรงนี้ได้เลยอย่างเช่น ถ้าเราอยากจะตอบลูกค้าประโยคนี้ประโยคยาวๆ thanks please let us know if we can help with anything else มันก็จะประมาณว่าขอบคุณนะเอ่อคุณสามารถบอกเราได้นะว่าคุณอยากให้เราช่วยอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราจบประโยคอะค่ะ ประมาณว่าเราช่วยเหลือลูกค้าแล้วเรียบร้อยใช่ไหมแล้วเราก็ตอบปิดท้ายว่าแบบเออขอบคุณนะถ้ามีอะไรให้เราช่วยเหลือได้อีกก็บอกเราละกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูสุภาพดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นแทนที่จะพิมพ์ประโยคยาวๆอย่างเงี้ย เราก็พิมพ์แค่ thanks ขึ้นมาเฉยๆ พิมพ์แค่ thanks ขึ้นมาเฉยๆ มันก็จะขึ้นมายาวๆแบบนี้ให้เรานะคะ มันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าช่วยร่นระยะเวลาในการพิมพ์ให้เรานิดนึงค่ะ ตรงนี้แล้วแต่เลยนะว่าใครอยากจะมาแก้ไขหรือเพิ่มเติมแบบนี้ก็ได้นะ create quick reply นะคะ ก็คือเพิ่มเองได้เลยว่าเราอยากจะพิมพ์ประโยคยาวๆว่าอะไรเนาะ แล้วก็ตัว shortcut ก็คือตัวย่อนะคะ ว่าแบบเออถ้าเราจะจะพิมพ์ประโยคยาวๆเนี้ยเราพิมพ์ตัวย่อแค่นี้ลงไป มันก็สะดวกดีสำหรับใครที่แบบว่าเออต้องพิมพ์ประโยคซ้ำๆเดิมๆบ่อยๆนะคะ ทีนี้มาดูที่ inbox อีกทีหนึ่งค่ะ ในส่วนของหน้า overview เนาะ ในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะคะ Shopify Inbox เนี่ย ทุกคนสามารถดาวน์โหลดแอปมือถือได้นะ คือมันจะมีแอปในมือถือค่ะ ติดตั้งลงไปปุ๊บเนี่ย เราสามารถ track ข้อความได้เลย เวลามีลูกค้าเนี่ยส่งข้อความมาหาเรา เราสามารถตอบกลับลูกค้าในแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะทำให้เราสามารถตอบลูกค้าได้ตลอดเวลานั่นเอง ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ดาวน์โหลดแอปเนี่ย แล้วเราจะตอบช่วงเวลาที่เราว่าง ช่วงเวลาทำการเช้าถึงเย็นอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถเข้ามาตรงนี้แล้วก็คลิกที่ view message ได้นะคะ ในส่วนของหน้า view message นะคะ ก็จะเป็นข้อความทั้งหมดที่ลูกค้าส่งมาหาเราค่ะ คือ open ตรงนี้นะคะ ก็คือข้อความที่เรายังไม่ได้ตอบเขา ก็ถ้าเกิดว่ามีคนส่งมาเราจะเห็นตรงนี้เนาะ close ก็คือข้อความที่เราตอบเขาไปแล้วอ่านอันนี้นะคะ ที่เราเพิ่งคลิกไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือข้อความที่เราตอบเขาไปแล้ว หรือข้อความที่ลูกค้าได้คำตอบแล้วอ่ะเราเป็นคนตอบคนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะอยู่ที่ close ตรงนี้ พอมัน close ปุ๊บเนี่ยเราจะตอบไม่ได้แล้วนะ แต่ถ้าเราอยากจะ open เราก็คลิก reopen ได้ แบบนี้นะคะ มันก็จะมาอยู่ที่ open อ่ะ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยลูกค้าก็คือทับทิมเมื่อกี้ไม่ได้พิมพ์คำถามนะคะเอ่อลูกค้าแค่กดแบบ instant message เนาะก็คือคลิกถามในข้อมูลที่มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่สามารถตอบได้นะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะเรามาคลิกที่ setting ค่ะ ในส่วนของการตั้งค่าก็จะคล้ายๆเมื่อกี้ละค่ะ มันก็จะมารวมอยู่ในหน้านี้เหมือนกัน อ่าก่อนอื่นเรามาที่ notification นะคะ การแจ้งเตือนเนี่ยก็คืออย่างที่บอกเนาะทุกคนสามารถติดตั้งแอปพลิเคชันได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอีเมลของเราเนาะเวลาที่มีลูกค้าเอ่อทักเข้ามาทักแชทเข้ามา ระบบก็จะแจ้งเตือนไปที่อีเมลของเรานะคะ มาดูในส่วนของ Quick Replies นะคะ Quick Replies ก็คืออันเดียวกันกับเมื่อกี้เลยค่ะ คือเผื่อใครอยากจะมาตั้งค่า Quick Replies ตรงนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันเนาะ ในส่วนของ message preferences นะคะ ตรงนี้เขาจะบอกว่าในส่วนของแชทถ้าเราคลิกถ้าเรากด enter ปุ๊บเนี่ย หมายความว่ามันจะ start new line นะคะ มัน default แบบนี้นะ เวลาเรากด enter ปุ๊บเนี่ย คือมันเหมือนให้เราเริ่มบรรทัดใหม่ค่ะ คือถ้าใครอยากจะให้เวลาเรากด enter ปุ๊บ มันคือการส่ง message อะค่ะ ก็คือมาเปลี่ยนแก้ไขตรงนี้ได้ แล้วถ้าเราอยากจะสมมุติเราอยากจะให้มัน enter แล้วเลื่อนเลื่อนลงไปบรรทัดใหม่ เราก็คลิก Control Enter แทนนะคะ
เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ยากเลยเนาะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ